สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจนะคะสิบข้อหาแฟนฝรั่งต่างชาติยังไงไม่ให้เสียเวลากับสแกมเมอร์สกาม <coughs> หลังจากที่พิมพ์ไม่ได้ออกคลิปในเรื่องของสแกมเมอร์ มาได้สักพักใหญ่ แล้วก็มีคนมา complain นะว่า พิมพ์ไม่ค่อยออกคลิปแนวนี้ทำให้เขานั้นตกเป็นเหยื่ออ้าวนะคะเป็นความคิดของพิมพ์นะ <laughs> นะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่เดินสายฝอพิมพ์เชื่อนะคะว่าทุกๆวันจะมีคนใหม่ๆที่เดินสายฝอกันเข้ามาใหม่ แล้วก็จะมีคำถามเข้ามากันแทบจะทุกวันนะคะ ในเรื่องพวกนี้นะคะ วันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมา break down สิบ ข้อนะคะ สิบ ข้อว่าทำยังไงคุณจะไม่เสียเวลากับสแกมเมอร์สกามก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ add ไลน์ ไอ ดี พิมพ์จ้าสี่สิบเอ็ดมาได้ เมื่อเช้ามีคนมาถามหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ในเรื่องของการทำ background check ผู้ชาย นะคะเพราะว่าในเว็บนี้ในหนังสือเล่มนี้พิมพ์ได้ลงเอาไว้นะคะว่าหากกรณีเป็นชาวอเมริกันนะนะคะเป็นชาวอเมริกัน คุณสามารถที่จะทำ background check ของผู้ชายได้ว่าผู้ชายนั้นมีประวัติทางคดีอะไรมาก่อนหรือเปล่า แต่ว่าเว็บไซต์ที่พิมพ์ลงไว้ในหน้า เจ็ดสิบเจ็ด นี้มันต้องเสียเงิน มันต้องเสียเงินแล้วเขามีคำถามอีกว่าหากกรณีที่เขาเอาข้อมูลของผู้ชายไปเช็ค แล้วผู้ชายจะรู้ไหมนะคะตอบไม่รู้นะคะเขาจะรู้ได้ยังไงหากคุณไม่บอกเขานะคะเขาไม่รู้นะคะดังนั้นนะหากเราจะเช็ค คือมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องรู้ background check ของผู้ชายก่อน ว่าเขามีประวัติทางคดีมีประวัติอะไรบ้างไหมนะคะเพราะมัน คือในต่างประเทศมันจะโชว์ Public Record นะคะที่เราสามารถที่จะดูได้ในหลายจุดนะคะเดี๋ยวเรามา break down สิบ ข้อกันก่อนนะคะข้อแรกเลยนะคะที่พิมจะพูดถึงเลยนะคะก็คือ อ่านะคะมาทาง Facebook ฝรั่งต่างชาติที่มาทาง Facebook นะคะ พิมพ์ให้เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เก้าสิบ เลยนะคะ พวกนี้เป็นสแกมเมอร์ทั้งนั้น มนุษย์ป้าทั้งหลายนะนะคะป้าป้าน้านาทั้งหลายที่เดินสายฝอนะ พิมพ์เห็นเข้าไปในกลุ่มหาแฟนต่างชาติพวกนี้นะ มีเพื่อนเป็นสแกมเมอร์กันแทบทุกคน หลังจากเมื่อคุณ รับคนหนึ่งเข้ามาทาง Facebook นะ มันจะมาทั้งขบวน คนแรกมา มันก็จะมาทั้งขบวนเลย พอมาทั้งขบวนมันก็คือพยายามที่จะ convince คุณโน้มน้าวจิตใจคุณนะคะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะ หลอกลวงต้มตุ๋นนะคะ เหมือนมันทำงานเป็นทีมเดียวกัน คือหากรณีที่คุณหลงหลงรักคนนี้นะคะ นะคะ โอกาสที่มันจะต้มตุ๋นคุณได้ก็มากขึ้น ดังนั้นนะ พวกที่มาทาง Facebook นี่พิมพ์แนะนำอย่ารับเข้ามาทาง Facebook นะคะ แต่มนุษย์ป้าทั้งหลายไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อนะคะ บอกไปแล้วก็ไม่เชื่อนะคะ ก็ จนปัญญาที่จะพูดนะคะดังนั้นนะพิมจะบอกนะคะว่าหากคนที่คุณไม่รู้จักคุณไม่ควรที่จะรับเข้ามาทาง Facebook เพราะเมื่อคุณรับเข้ามาแล้วคุณไม่สามารถที่จะ control ควบคุมผู้ชายได้ เขาเข้าไป add คนนู้นคนนี้ดูไลฟ์สไตล์ดูอะไรในหลายอย่างของคุณแล้วสุดท้ายท้ายสุดคุณก็จะโดนมันหลอก เหมือนกับล่าสุดนะมีคนมา complain นะคะว่าผู้ชายนั้นอ่าแฮก Facebook ของเขาพิมพ์ก็ถามว่าแฮกได้ยังไงเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้คุยมานานแล้วล่ะ วันดีคืนดีนะ มันก็บอกว่าเนี่ยวันเกิดลูกมัน มันต้องการที่จะ password อีเมลนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นของขวัญตัวเองก็โง่พิมพ์ใช้คำนี้นะ ก็ให้มันไปแล้วทีนี้ก็มาโวยวายว่าเขาแฮกเขาไม่ได้แฮกนะคะคุณให้เขาเองนะคะ แบบนี้เขาไม่เรียกว่าแฮกนะคะ ข้อที่สองนะคะ การที่คุณนั้นจะ <coughs> สังเกตง่ายๆนะ จะไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ ก็คืออ่านโปรไฟล์ ผู้ชายบางคนนะสแกผู้ชายต่างชาติบางคนเขาเป็น สกาม นะก็ชอบโชว์ มันชัดเจนตั้งแต่ในโปรไฟล์นะ ในหลายคนไม่อ่านนะคะ คุณเชื่อไหมคะ ไม่อ่านเลย หากคุณไม่อ่านโปรไฟล์คุณก็ไม่มีทางที่จะรู้นะนะคะ ว่าผู้ชายนั้นเขามองหาอะไรกันแน่นะคะ จุดประสงค์ของเขานั้นเข้ามาในเว็บเดทออนไลน์หาคู่นี่เพื่ออะไรนะคะ บางครั้งนะพิมจะบอกนะคะว่าผู้ชายนะเขียนชัดเจนแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ อย่างล่าสุดที่พิมมีโอกาสได้อ่านโปรไฟล์ของผู้ชายคนหนึ่งนะ ผู้ชายนะขึ้นมาเพียบเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เขามองหาคืออะไร A B C D แล้วเขาเขียนจ่าหัวบนหน้าประโยคแรกเลยนะว่าผู้หญิงไทยในหลายคนไม่อ่าน ผู้ชายบอกว่าเขาชอบผู้หญิง petite petite woman นะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงตัวบางๆ ตัวเล็กๆ ตัวบางเล็กๆนะคะ คุณเชื่อไหมว่าหากคุณตัวอวบอ้วน คุณทักไปหาเขาแล้วเขาจะตอบคุณคำถามคุณไหมเขาก็ไม่ตอบเพราะคุณไม่ใช่สเปคของเขานะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะว่าอ่านโปรไฟล์ให้ดีๆ เพราะผู้ชายบางคนเขาก็บอกมาว่าเขาชอบโชว์แบบเนี้ยนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สามนะคะ เช็ครูปค่ะ รู้จักที่จะเช็ครูป ผู้ชายบางคนนะนะคะ บางคนมันไปเอารูปของคนดังๆมา คุณสามารถ search ใน Google Search ได้นะคะ Google Search พิมพ์ก็เขียนอธิบายลงในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งหรือว่า search ใน Google นะคะ แล้วก็ในอีกเว็บหนึ่งที่เขา search นะคะ เว็บ ไอ เอ็ม นะคะ ไอ เอ็ม เนี่ยเป็นอีกเว็บหนึ่งที่เรานั้นสามารถที่จะ search รูปได้ว่ารูปเนี้ยมันถูกใช้ที่ไหนนะคะ มันถูกใช้ที่ไหน เพื่อที่เราจะดูนะคะว่าเนี่ยมันเอารูปของคนอื่นมาหรือเปล่า มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้ตัดประเด็นในการที่จะ search ดูนะคะว่าเรานั้นจะไม่เสียเวลากับพวกนี้ เพราะในหลายคนก็จะบอกว่าไม่อยากจะเสียเวลากับสแกมเมอร์กับ สกาม นะ แต่บางทีมันดูได้ง่ายและก็ดูง่ายมากๆนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ใช้การได้ต้องได้ภาษา พิมพ์ใช้คำนี้นะ เพราะอะไร เวลาที่คุณแชทกับพวกสแกมเมอร์นะคะ สแกมเมอร์บางคน คือหากเราได้ภาษาคุณจะรู้สไตล์การเขียนภาษานะนะคะว่าการเขียนภาษาของเขานั้นมันแตกต่าง มันแตกต่างกับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก นะคะดังนั้นพวกนี้นะมันดูง่ายแล้วก็ดูง่ายมากๆ อย่าเสียเวลานะคะบางคนนะคะคือพอเห็นมีมาโพสต์นะว่าอยากได้แฟนฝรั่งแต่ไม่ได้ภาษาเลย คือโจทย์ยากมากนะพิมพ์ขีดคำขีดเส้นใต้คำนี้นะว่าโจทย์ยากมาก เพราะหากคุณไม่ได้ภาษานะ โอกาสที่จะ เจอนี่มันมันยากนะ มันยากแล้วก็การใช้ชีวิตมันก็ยาก นะ การใช้ชีวิตก็ยาก คุณมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณจะไปสอบใบขับขี่ คุณจะไปทำนู่นทำนี่นะนะคะคือมันยากไปหมดนะนะคะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเนี่ยเออมันจะง่ายอย่าเอาคนอื่น อย่าเอาเรื่องราวของคนอื่นมามาเป็นมาเป็นบรรทัดฐาน เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่านี่มนุษย์ป้าข้างบ้านนะคะเขาก็ยังมีแฟนฝรั่งเลยนะคะ เขาไม่ได้ภาษาแฟนเขากับแฟนคุณคนละคนกันนะ แฟนเขากับแฟนคุณคนละคนกัน ดังนั้นเราไม่ได้ภาษาคุณก็จำเป็นที่ต้องพัฒนาต้องพัฒนานะคะบอกเลยนะเพราะหากคุณไม่พัฒนาเนี่ยไปไม่รอดนะนะคะ มันจะอ่ามันจะตายตั้งแต่บรรทัดแรกนะนะคะมันจะตายตั้งแต่บรรทัดแรก ข้อที่ห้านะคะ story story มันนะคะก็คืออย่างล่าสุดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นทหารไปออกรบนะคะไปออกรบแล้วทีนี้ก็เจอระเบิดเจอสงครามนะคะมีเงินหีบห่อหอบเงินออกมาไม่ได้คุณเชื่อไหมว่า story พวกนี้นะมันก็ยังมีเรื่อยๆนะคะมีเรื่อยๆผู้หญิงไทยก็หลงละเมอเพ้อเจ้อนะคะบางคนนี่กว่าจะรู้อีกทีหนึ่งหมดเป็นสองล้านสามล้านนะนะคะหมดเป็นสองล้านสามล้านพิมก็ไม่ get เหมือนกันนะแล้วก็ประเภทเมียตายลูกติด ประเภทที่หาผู้รับผลประโยชน์พวกนี้นะคุณต้องออกเงินก่อนนู่นนี่นั่นนะพิมฟังแล้วแบบเฮ้ยปวดหัวแล้วล่าสุดนะติดคุก อ่ะผัว ผัวฝรั่งออนไลน์ติดคุกแห่งไหนสักที่นะคะ ต้องช่วยเขาไม่ช่วยเขาเขาตายแน่ๆเลยนะคะ คือแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ มันอยากติดคุกก็ให้มันติดคุกไปสิมันไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ ที่คุณนั้นจะไปช่วยเขานะคะ พวกนี้สงครามหนีระเบิดพวกนี้นะคะ เมียตายลูกติดเนี่ย story นะ นะคะ แค่มันอ้าปากนี่ก็เห็นลิ้นไก่แล้วเป็นพวกทหารเป็นพวกอะไรต่างไปรบในนู่นนี่นั่นนะ คือพิมฟังแล้วแบบเฮ้ย story พวกนี้นะมันดูง่ายแล้วก็ดูง่ายมากๆนะคะ ทำให้เรานั้นนะคะ ก็คือบางคนไม่ได้ฉุกคิดนะพอคุณไม่ฉุกคิดนะ โอกาสที่คุณยังจะถูกต้มก็มีสูงนะคะ ดังนั้นสติมาปัญญาเกิดนะสติมาปัญญาเกิดนะคะ ข้อต่อมานะคะ เปิดกล้อง เปิดกล้องคุย แต่พิมพ์ก็จะมันจะมีข้อแม้นะนะคะ อย่างล่าสุดนะ มีคนมาถามนะเขาบอกว่า เขานั้นคุยกับสแกมเมอร์ไหมพิมพ์บอกก็ไม่รู้สินะ จะรู้ได้ยังไง ตัวเองยังไม่รู้เลยนะคะเขาบอกว่าเขาจะขอเปิดกล้องผู้ชายว่าเปิดกล้องไม่ได้มีความอันตรายเสี่ยงต่อชีวิตของเขาเขาอาจจะตายได้หากเขาเปิดกล้องนะคะก็ให้มันตายไปนะคะพิมพ์พูดตรงๆนะในณปัจจุบันนะ เนื่องจากมันมีแอป TikTok ผู้ชายหรูหราหมาเห่าหุ่นแมนๆล่ำล่ำน่ารักน่ารักอะไรต่างๆลงเยอะ แล้วมันก็ไปสแกมเมอร์มันก็ไปดูดเอาวิดีโอมา แล้วมันก็ไปดึงลายน้ำออก แล้วทีนี้มันก็เปิดกล้องให้คุณดูนะคะ หากคุณไม่ได้ภาษาคุณจะไม่สามารถที่จะสังเกตปากได้ว่าไอ้ปากเนี่ยมันพูดแบบที่มันคุยกับคุณไหม ดังนั้นนะพิมจะบอกนะคะว่าคุณต้องรู้จักภาษา แค่พูดคำว่า hello hello นะคะ ให้เขายกไม้ยกมือให้ดูเนี่ย เพราะมันมีกล้องอัดหรือกล้องวิดีโอที่ไปดูดพวกนี้มานะคะ บางคนก็มาเถียงตาซีตาสันนะว่าเขาเปิดกล้องเขาเปิดกล้องเขามีตัวตนเขามีตัวตนเถียง เอาเป็นเอาตายอยู่นะนะคะทั้งๆที่นั่นนะคือบักสำลีนะคะ มันเป็นบักสแกมเมอร์นะ ก็มาเถียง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 นะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ เคสนี้นะคะ ก็คือต้องปล่อยนะคะ เพราะหากเตือนแล้วไม่ฟังนะคะ ก็ต้องปล่อยนะ เพราะอย่างที่พิมพ์บอกว่ามันสามารถที่เป็นกล้องอัดหรือว่ากล้องพวกนี้ได้สิ่งสำคัญคือเราต้องได้ภาษาดูปากเขาว่าเขาพูดคำว่าอะไรนะคะเขาพูดว่าอะไร hello nice to meet you how are you นะคะ คือเราต้องคือต้องหัดสังเกตนะ ต้องหัดสังเกตนะคะ คุณจะมาเถียงว่าที่เปิดกล้องเนี่ยมีตัวตนนะ มีตัวตนเขาทำงานอย่างล่าสุดที่ฮอตฮอตเลยนะคะ ก็เป็นหมอฟันคนเวียดนาม แล้วผู้หญิงไทยก็ฟอ ผู้หญิงไทยก็ตกหลุมว่าเนี่ยหมอฟันเวียดนามตัวนี้คือคนตัวจริงที่มาคุยกับเขา แต่ไม่ใช่ มันคือกล้องอัดที่บักสำลีมันไปดึงมา แล้วมันก็มาเปิดกล้องให้ผู้หญิงดู แล้วผู้หญิงก็โอ้โหพร่ำเพ้อเพ้อเจอพรรณนานะนะคะ คนนี้ค่อนข้างที่จะดังที่ได้รับอ่า ได้รับอ่าคนเข้ามา เข้ามาเอามาใช้ เอามาใช้บ่อยมากที่สแกมเมอร์มันเอามาใช้นะคะข้อที่อ่า ข้อที่หกนะนะคะ เลือกคุณคนเดียวรักคุณคนเดียวค่ะ รักคุณคนเดียวมาก เข้ามาคุยแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือ ปิดโปรไฟล์นะคะเพราะอะไรทำไมมันปิดโปรไฟล์ทำไมคุยกับเราอย่าคุยกับทางอีเมล ต้องส่งคุยทางอีเมลนะนะคะ คุยทางอีเมลคือมีแต่สแกมเมอร์ทั้งนั้น เหมือนมนุษย์ป้าคนหนึ่งนะ มาลงบอกว่าเขาหาเว็บเดทออนไลน์หาคู่มาสิบปีนะคะเขาเจอแต่สแกมเมอร์ถามว่าหาจากไหนหาใน Facebook หาใน Facebook คุณก็เจอแต่สแกมเมอร์ทั้งนั้นน่ะนะคะพอหาจาก Facebook นะ แล้วเขาบอกว่าก็คุยแต่ทางอีเมล คุยแต่ทางอีเมลก็มีแต่บักสำลีนะคะพิมจะพูดเลยนะ ว่าอย่างนั้นว่าเวลาที่ผู้ชาย ออนไลน์ในเฟซในเว็บเดทออนไลน์หาคู่แป๊บหนึ่งแล้วบอกว่าปิดโปรไฟล์เพราะอะไร เพราะว่าระบบเว็บเขาดูได้ว่าไอเนี่ยมันคือไม่มีตัวตน เขาก็ปิดโปรไฟล์มันออกนะคะเขาก็บล็อกหรือว่าแบนมันออกมันก็มาใหม่นะคะ หรือประเภทที่ส่งของมาให้ล่าสุดเลยนะ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยผู้ชายจะส่งของมาให้ค่ะแต่ต้องเสียค่านู่นค่านี่จะส่งเงินส่งทองส่งนู่นส่งนี่คุณเชื่อไหมแต่ละวันน่ะมันก็มีมาแบบนี้ตลอดนะคะมันมีแบบนี้มาตลอดพอเราบอกไปแล้วนะคะก็ไม่ค่อยจะเชื่อก็แล้วแต่คุณนะคะ นะคะก็แล้วแต่คุณพิมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะเพราะสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องอ่าอยู่ที่ดวงของคุณดวงจะเสียเงินนะคะให้บักสำลีก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ต่อมานะคะข้อที่เจ็ดนะคะ <coughs> พร่ำเพ้อพรรณนาเพ้อเจ้อ เวลาเข้ามาคุยกับคุณแป๊บหนึ่งนะ my darling my love honey แต่คุณจำไว้นะว่าสแกมเมอร์ตอนนี้มันอัปเกรดมันไม่ใช่แต่เป็นผู้ชายมันเป็นผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายร่วมทีมกันเมื่อมันร่วมทีมกันนะมันจะในหลายคนนะที่มาเล่าสู่เล่าให้พิมพ์ฟังว่าสแกมเมอร์มันไม่รู้มันไม่ไม่มันมันจำ detail คุณไม่ได้แต่สแกมเมอร์ล่าสุดที่ผู้หญิงไทยเสียเงินนะที่เกือบล้านนะ มันเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงคุยนี่นะแต่เวลาที่โทรมันให้ผู้ชายเป็นคนโทรแต่มันไม่เคยเปิดกล้องนะไม่เคยเปิดกล้องแล้วมันจะมาในแนว สอนแนะนำการลงทุนนู่นนี่นั่นนะคะเมื่อคุณมีความโลภเมื่อไหร่นะคุณก็จะตกเป็นเหยื่อผู้หญิงคนนี้นะคะเสียเงินไปเกือบล้าน เสียเงินไปเกือบล้านนะคะ อ่ามันจะใช้ในรูปแบบที่แบบว่าเก็บรายละเอียดของคุณทุกอย่าง บางคนบอกว่าเราพูดไปแล้วมันจำไม่ได้มันอ่ามันจะใช้คำว่า darling my love เพราะมันจำชื่อเราไม่ได้แต่ไอ้สแกมเมอร์คนนี้มันอัปเกรด มันจำได้มันจำได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่องราวนะคะมันก็ทำให้ผู้หญิงนะเคลิ้ม เคลิ้มลืมจุดอื่นๆไปเพราะอะไรเพราะว่าคนนี้มันมาในแนวเชิงอ่าสอนอ่าทำการลงทุนนู่นนี่นั่น จริงที่พิมอยากจะบอกนะคะว่าการลงทุนนะนี่คือเป็นพวกบักสำลีทั้งนั้นนะนะคะอย่างล่าสุดมีพี่คนบอกว่าตอนนี้คริปโตเขาดังนะพี่ไม่มีเงินนะพี่ตกงานอ่ามันบอกว่าให้โอนไปก่อนหมื่นหนึ่งหรือสองหมื่นนะคะแล้วมันก็เอาเรื่อยๆคือหากมันได้ครั้งหนึ่งมันจะเอาเรื่อยๆนะคะก็เหมือนกับว่ามันชวนลงทุนนี่แหละช่วงแรกๆมันให้คุณได้กำไร มันจะซื้อใจก่อนหลังจากนั้นอุ้ยคุณเห็นได้กำไรเยอะคุณก็จะลงเรื่อยๆแล้วสุดท้ายท้ายสุดคุณก็จะโดนมันหลอกเหมือนกับไอ้เคสที่มาลงในพันทิปที่ตัวทีมมันนะเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงร่วมร่วมหัวกับผู้ชายดังนั้นพิมจะบอกนะคะว่าจะบอกว่ามันจำรายละเอียด detail ของคุณไม่ได้แต่บางสแกมเมอร์บางคนมันจำได้มันจำได้ทุกเรื่องนะคะ พอมันจำได้ทุกเรื่องมันจะทำให้ผู้หญิงนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจำเขารักเราเขาจำได้ทุกเรื่องนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ ต้องระมัดระวัง ข้อต่อมานะคะข้อที่เก้าอยากโอนเงินให้อยากอ่าให้เปิดบัญชีมา ล่าสุดมีน้องคนหนึ่งนะเขาอายุยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่นะเขาชื่ออะไร นะคะ จำไม่ได้เขาบอกเขาจะโทรหาพิมพ์คือพิมพ์บอกก่อนนะคะว่า พิมพ์มีลูกเล็ก อ่าคือจะยุ่งมากนะคะทุกๆวันจะยุ่งมากนะคะดังนั้นนะคือเลี้ยงเขาตื่นมาเลี้ยงให้ให้กินข้าวให้อะไรพาไปเล่นเที่ยงพานอนเขานอนในช่วงหนึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงกว่าพิมพ์จะเขียนหนังสือหรือว่าทำงานนะคะพิมพ์จะไม่มีเวลาที่จะมาโทรผู้หญิงคนนี้เขาอยากโทรมากกว่าที่จะพิมพ์พิมพ์บอกว่าพิมพ์ไม่สามารถนะคะ ทุกข์ของเขาคืออะไรทุกข์ของเขาคือในเรื่องของบัญชีธนาคาร คุณเชื่อไหมคะว่าผู้หญิงไทยเนี่ยหลายคนคุยกันแป๊บหนึ่งผู้ชายบอกว่าจะโอนเงินให้ตาตาโตมีแต่คนมันเป็นเรื่องจริงที่ใครๆก็อยากได้เงินทั้งนั้นล่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่พิมพ์จะบอกนะคะว่าคุณต้องคิดก่อน บางคนมันบอกว่าให้คุณไปเปิดบัญชีเปิดบัญชีธนาคารส่งหมายเลขบัญชีให้กับมันนะคะแล้วก็เปิดเขาเรียกว่าอะไรนะทำซิมการ์ดนะคะเอาซิมการ์ดนี้ใส่พอคือง่ายๆคือมันเอาบัญชีของคุณไปเป็นบัญชีม้า เอาบัญชี คุณบัญชีม้าเพื่อหลอกให้ผู้หญิงคนอื่นๆโอนเงิน ผู้ชายเนี่ยหลายคนที่บอกว่าจะโอนเงินให้กับคุณมันจะส่งบัญชีอ่า หรือว่าให้ส่งให้แบบว่า ให้เราโอนเงินให้มันค่าของค่านู่นค่านี้คุณเชื่อไหมคะว่าในนั้นจะเป็นบัญชีผู้หญิงทั้งนั้นเป็นบัญชีไทยทั้งนั้นผู้ที่ หากมีคนโอนเงินให้แล้วเขาไปแจ้งความสุดท้ายท้ายสุดตัวเองก็จะไปเข้าคุกนะคะ ตัวเองก็จะไปเข้าคุกดังนั้นพี่อยากจะให้คุณระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องของการที่คุณจะไปแจกบัญชีให้กับผู้ชายโอนเงินให้คุณพิมพ์พูดและพูดเสมอนะคะว่าหากผู้ชายอยากโอนเงินให้กับคุณ โอนบัญชีอ่าโอน Western Union MoneyGram ใช้แค่ชื่อกับนามสกุลภาษาอังกฤษของคุณที่ตรงตามหน้าบัตรแค่นั้น นะคะแล้วตอนนี้มันก็มีอัปเกรดโอนผ่าน Western Union โอนผ่าน MoneyGram มันเอาลิงก์เว็บปลอมมา พิมพ์จะบอกคุณว่าคุณไม่ต้องไปกดลิงก์พวกมันให้คุณไป search ใน Google หากมันโอนจริงนะคะโอนจริงนะหาก Western Union มันจะมีเลขสิบตัวที่คุณนั้นสามารถที่จะเช็คทางออนไลน์ได้นะคะ MoneyGram เช่นกัน MoneyGram มันจะขึ้นเลข authorization นะคะมันจะมีขึ้นมาให้เลยพิมพ์จำไม่ได้ว่ากี่หลักเพราะว่าปกติพิมพ์โอนตลอดนะมันจะทำให้เราเช็คแต่อย่าไปเช็คลิงก์ของมันพอไปเช็คลิงก์ของมันคือมันเป็นลิงก์ปลอมเพราะมีคนก่อนหน้านั้นนะบอกว่าผู้ชายโอนเงินผ่าน Western อ่า MoneyGram แต่มันเป็นลิงก์ปลอมมาดังนั้นนะต้องระวังต้องระวังให้ดีข้อสุดท้ายนะ พิมจะพูดนะคะว่า อาชีพในหลายอย่างอาชีพหรูหราหมาเห่ามากๆนะคะแต่ณปัจจุบันอันอัปเกรดผู้หญิงไทยที่เสียเกือบล้านนะเป็นอาชีพธรรมดา เป็นลูกเจ้าของร้านอาหารไทย นะคะดังนั้นนะ แต่ทั้งนี้มันก็ยังไม่หนีนะสแกมเมอร์มันก็ยังไม่หนีในเรื่องของโปรไฟล์หรูหราหมาเห่านะนะคะเป็นหมอเป็นวิศวกรเป็นทนายนะคะทำให้ผู้หญิงในหลายคนตาโตแต่คุณจะเชื่อไหมคะว่าอาชีพพวกนี้นะคะบักสำลีมันชอบมากเพราะอะไรเพราะผู้หญิงเห็นแล้วก็คือปลื้มนะคะเหมือนอย่างที่คนฮิตมากๆเลยนะที่แบบว่าเป็นทันตแพทย์ชาวเวียดนามนะ นะคะทันตแพทย์ชาวเวียดนาม เป็นทันตแพทย์มีเงินนะดังนั้นนะพิมพ์จะบอกนะคะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะโอเคนะคะใครอยู่แวะมาได้นะคะยังเป็นหวัดเสียงยังงองแงงอยู่นะคะค่ะคุณซูซี่นะคะคุณอัชราพรนะคะคุณกบนะคะคุณพิชยาคุณมัธยานะคะค่ะคุณแพรนะคะคุณแพรยื่นวีซ่าไปยังคะนะคะจ้าพี่ปายจ้าพี่จูนะคะจ้าคุณดอกฟ้าคุณออนนะคะจ้าคุณมัธยาค่ะคุณหวานค่ะคุณหนูจันยังเป็นหวัดงงแงงงงแงงอยู่นะคะ <coughs> สงอกสงแงกอยู่ ยังไม่หายดีนะคะตอนนี้อยู่ใน stage ที่แบบว่าไอไออยู่นะคะไอไออยู่ยังไอไออยู่นะคะ Hello อุมาแล้วโอเคมาหนูน้อยเขามาเรียกแม่เข้าไปแล้ววันนี้จะพาเขาไปเล่นเล่นสวนน้ำอีกนะคะพาไปเล่นสวนน้ำอีกดังนั้นนะพี่บอกนะคะว่าต้องระมัดระวังให้ดีๆพวกนี้มันอัปเกรดไปทุกวันนะคะมันอัปเกรดไปทุกวันโอเคใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะพิมพ์ว่าพิมพ์มาตอบให้กับทุกคนอย่าลืมนะระมัดระวังในเรื่องของการแจกบัญชีนะนะคะการเช็คโปรไฟล์ของผู้ชายนะคะในหนังสือเล่มนี้นะย้ำอีกครั้งนะผู้ชายไม่รู้ผู้ชายไม่รู้นะคะจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณไปบอกเขาแต่ไม่ได้เช็คฟรีนะเช็คเสียเงินนะคะเสียเงินต้องอผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตแต่ก็คือไม่แพงมากนะคะพิมพ์จำจะไม่ผิดนะนะคะดังนั้นหากคุณคุยกับผู้ชายอเมริกันมีชื่อของเขาแล้วก็นามสกุลนะไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อกลางนะแล้วก็ location ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะนะคะคุณสามารถเช็คได้มันจะขึ้น Public Record ข้อมูลมาก่อนเลยนะคะว่าผู้ชายมีประวัติอะไรบ้างนะคะดังนั้นนะคะก็อย่าลืมนะคะมาสั่งกันได้นะคะมาสั่งกันได้อาทิตย์นี้พิมพ์ขอโทษนะที่ส่งช้าเพราะแอดมินพิมพ์ติดโควิดนะคะนางติดโควิดยังไม่หายเลยค่ะก็เลยต้องต้องรอให้หายก่อนถึงจะออกไปส่งได้นะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะจ้าขอบคุณนะคะพี่ปายนะคะก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะก็นะคะมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ